สาธุ ยัคเคภันเตสังโฆปฏิชานาตุอายังปัทมภาโค เทรัสสะปาปุนาติอวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุ ภิกขุจะคหัตถาจะปาปุนันตุภิกขุนันจะคหัตถานันจะยะถาสุขังปริพุนชันโต ครับนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับ ขอเจริญพรคณะศรัทธาเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกัน ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาทุกท่านเจ้าภาพ ผู้รับภาระธุระดูแล ถวายภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะในเช้าวันนี้ทุกท่านนะครับ ขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนา สาธุการได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งพระคุณเจ้าไม่ได้ออกรับบิณฑบาต ครับ ด้วย พายุมาแล้วเนาะมาตามคาดหมาย แล้วก็ น่าจะลงพร้อมกันทั้งประเทศ เฉพาะเชียงใหม่นี่น่าจะถึงวันที่สี่ครับ ครับ เราจะไม่เห็นเดือนเห็นตะวันอีกสี่วัน ครับ เป็นเรื่องปกติสำหรับที่นี่ สามฤดูเนาะ กลางคืนหนาว กลางวันร้อน เย็นมาฝนตกครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ เรื่องหนึ่งที่ ประทับใจคือบรรยากาศ ครับ เพราะว่า อยู่กรุงเทพนี่มีแต่ร้อนกับฝน อยู่ที่นี่ยังมีหนาวพอ พอได้ปรับสภาพบ้าง พอได้เจออะไรเขียวๆบ้าง ครับ พอ อยู่กับที่เขียวๆแล้วพอเข้ากรุงเทพแล้วตกใจนะ มันมีแต่สีเดียว มีแต่สีปูนแล้วก็งงๆเหมือนกัน ครับ กลับไปกรุงเทพรอบที่แล้ว เออ ทำไมเขาไม่ทาสีเนาะ แต่จริงๆพอ เราอยู่กับต้นไม้ อยู่กับป่าไม้ก็เย็นตาเย็นใจแบบหนึ่งครับ รู้สึกสบายตา นั้นก็ต้องขอนิมนต์พี่ธรรมสุมาณะ ย้ายวัดมาอยู่แม่อายแล้วเนาะ <laughs> ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าลงพิจารณาภัตตาหารครับ ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ลงพิจารณาภัตตาหารขอนิมนต์ครับ พอเราเจอ พายุเราก็ว่าเราก็ว่าหนักแล้วเนาะ ข่าวล่าสุดว่าอเมริกาเจอเฮอริเคนสองลูกพร้อมกันเลย หายไปทั้งหมู่บ้านหายไปทั้งหมู่บ้านเลยก็มีบางหมู่บ้าน ครับ เมื่อสภาวะโลกมันเปลี่ยนนะหลายๆอย่างมันก็ เปลี่ยนแปลงครับแต่สำคัญก็คือ เราจะมีปัญญาที่จะ ต่อสู้หรือว่ารับกับสิ่งเหล่านั้นได้ไหมนะ ปัญหาในอุปสรรคในชีวิตนี่เป็นเรื่องปกติ แต่สำคัญที่สุดคือปัญญาที่จะต่อสู้กับปัญหาอันนี้เรื่อง ที่เราจะต้องแก้ไขเราจะต้องเพิ่มพูนเราจะต้องดูแลตัวเอง นั้น เมื่อ เราเจอสภาพสภาวะความเปลี่ยนแปลงของอากาศ ช่วงนี้ก็เรียกว่าลานินญา ก่อนหน้านี้ก็เป็นเอนิโย เอนิโยเนี่ยก็แล้งไม่มีน้ำไม่มีฝนนะ แต่พอเป็นลานินญามาก็ฝนก็เยอะนะเป็นเท่าตัว ลมก็แรงขึ้นนะ สภาพ ฤดูกาลก็เปลี่ยนแปลง ฉะนั้น สำคัญก็คือเราจะต้องอยู่ กับสภาวะอย่างนี้อีกนานอีกหลายปีครับ กว่าที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในสภาพบรรยากาศภูมิอากาศ จริงๆแล้ว เขาบอกว่าแค่ อุณหภูมิในมหาสมุทรแปซิฟิกมันอุ่นขึ้นหรือมันเย็นลงเท่านั้นเนาะ ไอ้เรานี่ก็ว่าเราเราใหญ่แล้วนะ ตัวเรานี่อัตตาตัวตนนี่มันใหญ่นะแต่เราจริงๆเราเป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆนะ ในโลกมนุษย์ แค่อุณหภูมิในทะเลมันเปลี่ยนเท่านี้ก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายได้ถึงขนาดนี้ครับ พวกเรานี่เป็นเพียง สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อาศัยอยู่ในโลกมนุษย์เราเป็นเพียงนักท่องเที่ยว ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะ ฉะนั้นสำคัญคือเราจะทำอะไรให้มันเป็น สิ่งที่ระลึกนึกถึงตัวเอง ในวันที่เรามาเที่ยวอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้ครับ อันวันคืนพระเจ้าท่านจึงว่าปละปฏิพันธาเมชีวิกาโอ้ขออภัยพระเจ้าท่านว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่เนาะ ฉะนั้นในวันคืนที่มันล่วงไปเนี่ยเราก็ ให้ความเปลี่ยนแปลงให้ความพัฒนาตัวเอง สร้างสมอริยทรัพย์ให้แก่กายให้แก่ใจของเรา เราไม่ปล่อยวันเวลาให้มันล่วง เพราะยังไง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เท่ากันหมด ใครๆก็ใช้ชีวิตอยู่กับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่เหมือนกัน ครับ ไม่มีใครแตกต่าง เราใช้เวลาเท่ากัน แต่สำคัญคือเราจะใช้เวลาอย่างนั้นให้มีค่า หรือเลยใช้เวลาอย่างนั้นให้หมดไปสูญเปล่าเนาะ กาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตตนา หลวงปู่กงมาท่านพูดถึงว่า ในทะเลเนี่ยมันมี จระเข้ตัวหนึ่งตัวใหญ่มากนะ ใหญ่ ใหญ่จนมันไม่รู้ว่าตัวไหนหัวตัวไหนหางมันนะ พอมันเห็นหางตัวเองมันก็กินหางตัวเอง กินหางตัวเอง พอกินไปกินไปกินไปมันก็กินตัวตัวเอง กินไปจนถึงคอ สุดท้ายเหลือแค่หัวมันกินหัวมันหมดเลยท่านว่า นิทานหลวงปู่กงมา ท่านถามท่านว่ามันจะกินได้ยังไงกินหัวตัวเองนี่ ท่านหมายถึงเวลา เวลา เวลาในโลกนี้มันกิน มันกินทุกอย่าง มันกินแม้แต่กระทั่งตัวเรา มันกินแม้กระทั่งตัวมันเอง วันคืนล่วงไปล่วงไปในแต่ละวัน เราอยู่เฉยๆมันก็หมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะ เราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรมันก็หมด สามร้อยหกสิบห้า วันเท่ากัน แต่ในวันหนึ่งเราจะทำอะไร ให้มันมีค่า ให้มันเกิดเป็นคุณประโยชน์แก่ตัวเรา แก่คนอื่น แก่สังคม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่มารวมกันสร้างคุณงามความดีในสถานที่แห่งนี้ จึงว่าเรามาใช้เวลาให้มันเป็น เป็นประโยชน์ ใช้เวลาให้มันไม่สูญเปล่า นะ เวลาที่เราอยู่กับพุทโธอยู่กับสติ สามสิบ นาที กับเราอยู่เฉยๆ สามสิบ นาทีมันก็หมดเท่ากันนะ แต่เวลานั้นนะจะปลุกความรู้สึกตัวของเราได้มากได้น้อยเพียงใด หรือเราจะใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์แค่ไหน หลวงพ่อท่านใช้คำว่าคุณค่า คุณค่าที่ต่อจากคุณค่า ลมหายใจพวกเราทุกคนมีคุณค่า แต่ถ้าเรามีสติอยู่ทุกลมหายใจ เรามีสติอยู่ทุกกิริยา อยู่ทุกวินาที มันเป็นคุณค่าที่เติมจากคุณค่าที่มากกว่าคุณค่า ฉะนั้นในทุกๆวันในทุกๆเวลา เราจึงต้องมีสติ เราจึงต้องมีการทำสมาธิ หลายๆคนว่าสมาธินี่เป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องไม่สำคัญ เป็นเรื่องของคนแก่ แต่จริงๆแล้วเมื่อเราทุกคนใช้เวลาที่สร้างคุณค่าให้ตัวเอง ในเวลาในทุกๆนาทีคือการปลุกความรู้สึกตัวตัวเองเกิดขึ้น อย่างนี้เรียกว่าเติมคุณค่าต่อคุณค่าให้ชีวิตของเรา เพิ่มจากสิ่งที่มีค่าให้เติมเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ฉะนั้นในทุกๆวันในทุกๆเวลาทุกๆนาทีที่ล่วงไป เราจึงสร้างคุณค่าให้กับชีวิตให้กับตัวเอง บอกอบรมบ่มเพาะสติหลวงพ่อบอกว่าพอมีสติแล้ว จิตมันเกิดกระแส กระแสนี่ทำให้เกิดพลัง พลังอย่างนี้ท่านเรียกว่าพลังจิต พอจิตมันมีสติมันตั้งอยู่มันเกิดกระแส กระแสทำให้เกิดกำลังของจิตไอ้ตัวกำลังจิตนี่ก่อให้เกิดปัญญา คือการรู้สึกนึกรู้อยู่ว่าอะไรที่ผ่านเข้ามามันเป็นเรื่องที่สอนตัวเองได้ ถ้าเรามีปัญญาครั้งเล็กทีละเล็กทีละน้อยสั่งสมอบรมเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อชีวิตเราต้องเจอปัญหาและอุปสรรคทั้งภายในและภายนอกเราจะใช้กำลังสติปัญญานั้นแก้ปัญหานั้นได้ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงนี้จึงเรียกว่าการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเราไม่ปล่อยให้เวลาของพวกเราเสียทิ้งเปล่าประโยชน์ในแต่ละวันครับ ลำดับถัดไปจะได้นำพาคณะศรัทธา สวดอิติปิโสสวดลักขีเป็นลำดับสืบไปมันจะงงๆสักหน่อยหนึ่งวันนี้ <coughs> เมื่อคืนโดนเดินตรวจน้ำ ตรวจ ไม่ใช่กรวดน้ำไม่ใช่ตรวจน้ำนะคือเดินไปตรวจน้ำในวัดว่ามันถึงไหนแล้วมันขึ้นไหนถึงไหนแล้วแล้วก็เป็นล่ามเมื่อคืนนี่เป็นล่ามทั้งคืนล่ามเรือ กลัวเรือจะลอยไปกับน้ำเดินไปเก็บตรงนั้นแก้ตรงนี้ครับแก้หมดทุกอย่างนะเดินไปก็แก้ แต่สุดท้าย ลืมว่าผ้าเช็ดตัวตัวเองตากไว้ข้างนอกเรียบร้อยครับ <laughs> ตอนเช้ามาถึงรู้ว่าผ้าเช็ดตัวกองอยู่กับพื้นเปียกไปแล้วเรียบร้อยนะขนาดว่า บังคับแล้วนะขนาดที่ว่าตรวจสอบแล้วนะขนาดที่ว่า ไม่ไม่ให้พลาดแล้วมันก็ยังมีความพลาดอยู่นั่นนะในความมีมันก็ยังมีความพลาดอยู่ฉะนั้นไอ้เรื่องความได้หรือความเสียความพลาดหรือความสำเร็จนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาโลกสำคัญคือหัวใจของเรารักษาใจเราได้หรือเปล่านั้น มันก็เลยเป็นงงๆเพราะเมื่อคืนนี่นอนน้อย <coughs> ลำดับถัดไปจะได้นำพาท่านทั้งหลายได้สวดลักขีเป็นลำดับนะครับ